สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ อยู่กับลูกอีสานหากินแดนไกลนะครับผม ก็ห่างหายไปโดนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานก็ค่อนข้างจะหลายนะครับผมก็ บ่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผม นะครับคงสิบ่ลืมกันนะครับเนาะ ยังอยู่สวนสตอคือเก่านะครับผมสวนสตอ นะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันหยุดนะครับ ก็ได้รับงานมาไล่นกนะครับมื้อนี้นี่นะครับอุปกรณ์ไล่นก จะเป็นแกลลอนแล้วก็ตีนะครับเคาะไล่นกนะครับผม ขี่จักรยานนะครับ ขี่จักรยานไล่นก นะครับผมจักรยานไฟฟ้านะครับ อยู่ในสวนสตอคือเก่านะครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับผม เอ่อช่วง ยามเช้านี่ก็จะ อากาศประมาณสักสิบห้า สิบสี่ สิบห้าองศานะครับยามคืนก็ประมาณสิบองศา นะครับผมก็ถือว่าหนาวนะครับผม ไล่นกนะครับนกก็หลายนะครับนกแก้วนะครับผม จะเป็นนกแก้วมากินนะครับ โทษนะครับผมได้ยินเสียงบ่ครับ ทีมงานไล่นกนะครับผมอ่าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสตอนะครับผมคือเก่า นะครับพาพ่อแม่มาเบิ่งสตอนะครับผมก็เก็บเกี่ยวมาได้ เดือน หนึ่งแล้วครับเดือนกว่าแล้วครับเก็บสตอนะครับสตอแดงๆหวานๆนะครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นสตอพันธุ์ตาหมูดนะครับผมบ้านนี้เขาเอิ้นตาหมูดนะครับแต่บ้านเฮาบ่ฮู้ว่าเอิ้นอิหยังนะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็น รสชาติออกหวานคือกันนะครับผม ตอนนี้ มันเก็บมาหลายรุ่นแล้วนะเพราะว่า หมากก็บ่ค่อยใหญ่แล้วครับมันบ่คือจั่ง ช่วงหมากมันออกใหม่ นะครับหมากมันออกใหม่หมากมันบ่หลายนะครับ คิดภาพออกบ่ครับพอหมากมันบ่หลาย แล้วปุ๋ยมันมาเลี้ยงแค่หมากเดียวนี่หมากใหญ่นะครับผม ใหญ่แรงนะครับประมาณนี้ครับนี่ ใหญ่นะครับ ตอนนี้มันเก็บมาหลายรุ่นแล้ว มันเริ่ม เริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับน้อยลงน้อยลง นะครับ หลายนะครับหลายสตอพันธุ์ตะหมูดนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ มีหลายสายพันธุ์ นะครับ รุ่นนะครับเบิดนี่เลย นะครับ ทีมงานทางผลกับต่อพายางนะครับรถไถผลครับ ต่อพายางนะครับผม นี่เบิดนี่เลยนะครับประมาณร้อยไร่ได้อยู่ครับร้อยกว่าไร่ นะครับทางผลหัวหน้าเพิ่นก็ฉีดยานะครับ นะครับฉีดยา นะครับพ่นยา นะครับตอนนี้บ่ค่อยหลายแล้วล่ะครับเพราะว่า มันมีเป็นช่วงๆตัวครับช่วงได้หลายก็หลายช่วงได้น้อยก็น้อยนะครับผม มาครับจักรยานไฟฟ้านะครับมื้อนี้มีทะเบียนพร้อมเด้อครับ ช่วงนี้ต้องเฮ็ดทะเบียนเพราะว่าเขาออกกฎหมายใหม่จักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์หรือ อิหยังก็ตามนะครับที่ขับเคลื่อนนะครับยานพาหนะนะครับต้องมีทะเบียนนะครับผม ทะเบียนนี่ก็ไปเฮ็ดมาแล้วแต่เจ้านะครับสองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ นกก็หลายนะครับ นกหลาย นะครับ อืมนะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ว่าท่านแดงแล้วครับผมพุ่นละวันอังคารน่าจะได้เก็บนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม นกมาแล้วนกนะครับ โอ้ยมาแล้ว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  พุ่นนกแก้วพุ่น ไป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 อย่ามาทางนี้เด้อไปพุ่นครับบินไปแล้วพุ่น เป็นร้อยแล้วครับลงแล้ว ใหม่แล้ว เอาละครับขออนุญาตไปไล่นกก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาต่อต่อกันนะครับ นี่นะครับเบิ่งเห็นบ่ครับมึนบ่ครับ มันจิกมากินทีละน้อยทีละหน่อยนะครับ ผมมาจ่อๆมาไกลๆมันยังบ่ไปนะครับผม เบิ่งพุ่นอ้ายเพิ่นก็ไล่อยู่พุ่น นะครับ ครับผมหลังจากขี่จักรยานไล่นกนะครับแบตเตอรี่ก็สิเบิดแล้ว เหลืออยู่สองขีดขี่มา ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง กิโลเลยครับผมขี่มาหลายแล้วคันนี้ พูนนะครับนกแก้วเห็นบ่ครับ กล้องอาจจะบ่ชัดปานใดนะครับพี่ มันมาจอบทากินสตอนะครับนี่เต็มต้นไม้เลยครับ นี่นะครับ หลาย นะครับกล้องอาจจะบ่ชัดปานใดขอโทษขออภัยนะครับ นี่ นะครับเต็มต้นเลยนะครับแปลว่าเป็นร้อยโตไปแล้วครับ เอ้ยนะครับ ไล่จนที่ขานไล่เลยครับผมสตอกับหวานนะครับผมโอ้ยดกขนาดเลยเบิ่งปลานี่ ดกขนาดเลยคุณ ไอ้ต้องกับขี่รถ ไล่นกคือกันแหละครับผม ไปนะครับขี่ไปเลยนะครับ แต่เก่านี่บ่ได้ขี่รถนะครับผมย่างนะครับผม บ่เมื่อยหลายนะครับย่างบ่ทันมันนะครับผมบ่ทันนก เฒ่าแก่ก็เลยขี่จักรยานซะนี่เป็นไดนะครับผม วันหยุดนะครับผมแต่ว่าแรงงานหลายๆท่านก็อาจจะบ่หยุดนะครับผมเพราะว่าเราต้องหาเงินนะครับผมหาเงินหาให้ได้หลายที่สุดนะครับผมใช้ระยะเวลาแบบสั้นๆแต่ว่าหาเงินได้หลายนะครับผมใครกว่าคนมาอยู่กว่าจั่งใดล่ะมาอยู่โดนนะครับเราพยายามหาให้มันได้หลายๆภายในสี่ห้าปีนะครับผมอันใดอดได้ก็ได้นะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยไปไปไปมานะครับผมมาอยู่เทิงต้นไม้นี่สแตนบายท่าบัดนี้นะครับผมเอานะครับผมไปไล่นกต่ออีกก่อนครับโอ้หลายขนาดพู้นมาอีกแล้วพอมาเบิ่งปลานี่ครับปลานี่ย่างดกเลยนะครับผมพันธุ์ใหม่นะครับนี่พันธุ์ใหม่นะครับดกขนาดนะครับรสชาติหวานนะครับผมหวานหอมนะครับพันธุ์นี้หวานหอมนี่นะครับสวยๆนะครับสตอสวยๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยว <coughs> คลิปอื่นอืมคลิปต่อไปนะครับผมผมก็สิถ่ายเกี่ยวกับสตอนี่นะครับผมแต่ว่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับทางอื่นนะครับผมเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับผมอาจจะเป็นปุ๋ยนะครับอาจจะเป็นสายพันธุ์นะครับต่างๆนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ